นี่ทุกคนมีประโยคนึงที่แอตเตอร์แบบว่าจะพยายามจะช่วงนี้พยายามจำติดหัวไว้ก็คือ I don't understand เขาพูดเลยมา ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจไว้ก่อน <laughs> ไม่เข้าใจไว้ก่อน เดี๋ยวเขาพูดซ้ำๆย้ำๆเอง <coughs> ก็คือ Je ne comprends pas เออ อันนี้คือไม่เข้าใจ I don't understand <laughs> ปล่อยงงไว้ก่อน เขาพูดอะไรมาแบบมาดามเราแบบ Je ne comprends pas เจอเนยในกล่องปะไม่เจอครับไม่มี <laughs> ทำไมเราต้องเจอเนยในกล่องปะ ทุกคน เอาจริงปะไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะ เออ มันก็คล้ายอยู่นะ เจอเนย ในกล่องปะเฮ้ยมันได้นะ เป็นแบบ I speak a little bit เฉยๆ เราก็พูดกับเขาใช่ไหม ก็จะเป็น Je parle un petit peu เจอปาก <laughs> อะไรนะ ปลาไม่ละอ๋อปลาไม่ละนะ <laughs> เจอปีเตอร์ปาร์เกอร์ด้วยโอ้ย นึกภาพไปพูดว่าฉันพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้เป็นภาษาฝรั่งเศสนี่ไง I don't understand คืออะไรฮะ เจอเนยในกล่องป่า เออ เจอเนยกลมปองป่า <laughs> แล้วเราพูดว่าพูดได้นิดเดียว พูดฝรั่งเศสได้นิดหน่อย นี่ก็บอกว่า Je parle un petit peu นี่